งามเนาะผักกาดขอนแหม นึกว่าเป็นพัทยาพี่น้อง นึกว่าเป็นพัทยา 2 ย่างสวนเสียนสวนเสียน จักฝรั่งผู้หญิงผู้ชาย นักท่องเที่ยวหั้นนะพี่น้อง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายที่น่าฮักสู่ผู้สู่คน มาพ้อกับสไตล์คือเก่าจ้าพี่น้อง มาจ้าพี่น้องจ้า ตำอีกแล้ว แต่มื้อนี้เป็นตำแซลมอนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ สิ้นมันแดงเข้ากับอัน มื้อนี้ตำเผ็ดๆ เลยพี่น้อง อยากกินแบบเผ็ดสะใจ <laughs> เผ็ดสะใจแสบดากไปเลยพี่น้องจ๋า ผักกาดขอนำใส่บักถั่วบักหุ่งนิดหน่อยพี่น้อง สี ขนมจีนแก้เผ็ด มันต้องมีพี่น้อง มื้อนี้ขนมจีนมันต้องมี ซิมไปคำแรก เผ็ดสะเดิดสะเด้อพี่น้องจ๋า มามามา แซ่บๆ ตำบักส้มพี่น้อง ตำยามใดแซ่บยามนั้นคือเก่า แซลมอน มัน แซลมอนแช่แข็งนะนี่พี่น้อง มันต้องแช่แข็งแล้วมันค่อยกินปลอดภัยนะพี่น้องเนาะ หน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้บ้านเฮาหั่นล่ะ มามาพี่น้องจ๋า แซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด ตำใส่พริกแห้ง แต่พริกแห้งเผ็ดเด้ แซ่บครับ แซลมอน สาวตาเฮ็ดตอนพอดีนะ บ่ได้เฮ็ดตอนใหญ่แฮง แซลมอนก็ได้ อยู่ข้างล่างพุ้นพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ตำแบบพอดีพอดีค่ะ มันฉ่ำ ถั่ว สาวตา เจ้าคือเฮ็ดแต่ตำบักส้มสู่พี่สู่น้องกินแท้ อดเอาเด้อพี่น้อง อุตส่าห์เบิ่งให้แน่ อุตส่าห์เบิ่งให้สาวตานะ คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าสิเฮ็ดอันก๋วยเตี๋ยวสู่กินดอก มีก๋วยจั๊บต่อ เอ้ย เฮ็ดก๋วยจั๊บต่อนะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าเฮ็ดก๋วยจั๊บ บ่ซั้นก็ก๋วยเตี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้า มันเร่งรีบหั้นนะ ตำบักหุ่งนี่ไวสุดละ บ่ค่อยมีเวลาพี่น้องเอ้ย งามเนาะ ผักกาดขอนแหม งามค่ะ ผักสดพี่น้อง กินเล่นก็แซ่บ พี่น้อง เสียงฝนตก <laughs> สาว TAI สิเว้าเรื่องอุดรบ้านเฮาให้ฟัง เมือบ้านหว่างหั้นพี่น้อง เดือนก่อนนี่ ปีใหม่ อุ้ย พี่น้องเอ้ย เมืองอุดรเปลี่ยนไปเด้อพี่น้องเด้อ เจริญขึ้นเด้อ เจริญทางหยัง เจริญทางการท่องเที่ยวพี่น้อง การท่องเที่ยวเจริญคัก หยังคือว่าจั่งซั้น โรงแรมก็เต็ม สาว TAI บุ๊กโรงแรม ส่วนมากโรงแรมที่ว่าแถวหม่องท่องเที่ยวแถวยูดีเนาะ แถวถนนแถวเซ็นทรัลแถวนั้นเต็ม พี่น้อง จองมื้อสองมื้อก่อนสิไปเต็ม ต้องจองเป็น 3-4 มื้อเป็นอาทิตย์ พอไปฮอดพี่น้อง แถวนั้นน่ะบาร์เต็ม นักท่องเที่ยวเต็ม แหล่งท่องเที่ยวเต็ม ร้านนวด ร้านอิหยังอะเต็ม นึกว่าแม่นพัทยาพี่น้อง นึกว่าแม่นพัทยา 2 มีแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติพี่น้องเอ้ย ย่างไปย่างมาอยู่แถวนั้น โอ้โหย นำโซนอาหารนี่กัน ยามมื้อแลงสาว TAI ไป โซนนั้น ยูดีทาวน์ โซนช้อปปิ้ง โซนไอ้โรงอาหารเนาะ เขาเอิ้นโซนหยังก็เขาเอิ้น นั่นล่ะ เข้าใจตรงกันเนาะพี่น้อง นั่นล่ะ ที่เขาขายอาหาร แล้วก็นั่งกินนั่นล่ะ อุ้ย มีแต่นักท่องเที่ยว มีแต่ฝรั่งพี่น้องเอ้ย มือเป็นตะคริว มีแต่ฝรั่ง ย่างสวนเสียนสวนเสียน จักฝรั่งผู้หญิงผู้ชาย นักท่องเที่ยวหั้นนะพี่น้อง หลายขนาด ว่าแม่นหลายกว่าคนไทย ย่างสวนเสียนไปสวนเสียนมา บ่ว่าแต่ฝรั่ง คนเนี่ย จักคนประเทศหยัง น่าออกเอเชียบ่ญี่ปุ่นกับจีน ไปทางนั้นล่ะพี่น้อง เกาหลีไปทางนั้น ก็หลาย วัยรุ่นเกาหลี วัยรุ่นไปทางใดบุ ย่างมาสั่งอาหารเว้าภาษาอังกฤษ ก็บ่แม่นคนไทยตั๊ว คนไทยยังสิมาเว้าภาษาอังกฤษเนาะ วัยรุ่นเป็นกลุ่มบักใหญ่ หน้าเอเชียดอก โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งเด้อ เจริญ เจริญ ยามมื้อแลงก็จัดไฟงามงาม ก็เจริญกว่าปีก่อน สไตล์ไปปีก่อนบ่ได้หลายปานนี้ แหล่งท่องเที่ยวบ่ได้หลายปานนี้ ปีนี้ไปนะ โอ้ย เปิดหลายแฮง เปิดหลายก็คือนักท่องเที่ยวหลายตั๊วแม่นบ่ ค่อยเปิดหลายแม่นบ่พี่น้อง จั่งค่อยพอต้อนรับนักท่องเที่ยว ไปเบิ่งเด้อ บ่เชื่อสไตล์ เบิ่ง เข้าไปเบิ่งในเมือง แถวยูดีนั่นแหละ ยูดีทาวน์อะ หนองพัน มันเป็นตะคริว ว่าสิพันใส่ผัก ยุ้มไปยุ้มมากเลย พันใส่ผักก่อน ขอบคุณอ่ะ เด็กน้อยเลิกเรียน บ่แม่นเด็กน้อยทางเฮาดอกพี่น้อง เด็กน้อยอีกโรงเรียนหนึ่ง มีสองโรงเรียน โรงเรียนโลคอล โรงเรียนในพื้นที่กับโรงเรียนนานาชาติ เฮาอยู่โรงเรียนนานาชาติ ครับ สีสัน ต้องจั่งซี้พี่น้อง เผ็ดแซ่บๆ บางมื้อกินเผ็ด บางมื้อกินบ่เผ็ดเนาะพี่น้อง มื้อใดที่อยากก็กินพี่น้องเอ้ย กินโลด อยากก็กินหลายพี่น้องเอ้ย คาร่ำหลาย กิเลสมันหลายพี่น้อง คน มันหามยาก บางเทื่อก็กินบ่เผ็ดอยู่ ก็ตาย บางเทื่อก็เผ็ด บางเทื่อก็บ่เผ็ด มักจั่งซี้ล่ะ มันชื่นใจเลย มันก็สะใจนะพี่น้อง แซลมอนน่ะมันต้องเผ็ด เพราะมันสิคาว มันตัดคาวตั๊วพี่น้อง ความเผ็ดตัดคาว ตำกุ้งสด ตำทะเลอะ ตำแซลมอนนี่ต้องเผ็ดอยู่แล้ว กุ้งสดมันน่ะ ของดิบอะ มันคาว มันต้องเผ็ดๆ สะใจแบบนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ตั้งท่าสิกินบ่ได้ <laughs> เบิด เหลือแต่บักพริก สุดท้ายแฟนเราแล้วพี่น้องเอ้ย เหลือแต่บักพริกกับตอนบักหุ่งบ่เอาเด้อ ตอนบักหุ่งมันเคลือบด้วยบักพริก พอ พอพี่น้องจ๋า กรอบ โอ้ย โทษเด้อพี่น้อง มันแจ้ง เบิดแล้วก็ลาพี่ลาน้องไปแล้วพี่น้องจ๋า ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามรับชม สาวไตผิดพลาดประการใด โอ้ย เผ็ดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องสู่ผู้สู่คน ดูแลสุขภาพ ถ้าพ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า